มาเราชมขับรถธรรมดาขบวนที่สามห้าหนึ่งกันนะครับธนบุรีราชบุรีนะครับ กำลังจะ วิ่งผ่านซุ้มสอง PHOTHARAM นะครับ นี่ซุ้มสองนะฮะ ซุ้มอ่ะมาแล้วนะสามห้าหนึ่ง มาโอ้ <laughs> อันนี้ก็เป็นเวลาสิบ ยี่สิบนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับสองทุ่มสิบสอง อันนี้มาแล้วสามห้าหนึ่งนะฮะ มาแล้ว ทำโดยแอสตอมนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์อีกแล้ว โอ้เมื่อเช้าก็เจอสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับวันนี้มาทำสามหนึ่งอีกแล้ว ไปแล้วนะครับพบกันใหม่ครับ